คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลแห่งความสุขและก็ความสนุกสนานรวมไปถึงเทศกาลแห่งการเดินทางแบบสงกรานต์แบบนี้นะคะ นอกจากคนจะต้องเตรียมความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ยานพาหนะของเรานั่นก็คือรถก็จะต้องมีความพร้อมด้วยเช่นเดียวกัน จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนรถต้องพร้อม หรือว่าเดินทางไกลจะต้องมีการตรวจสอบรถหรือว่าเช็คสภาพรถอย่างไรกันบ้างเพื่อความปลอดภัยนะคะ วันนี้เรามีศูนย์บริการที่เป็นน้องๆหนูๆนะคะ เป็นจากอาชีวะแล้วก็เทคนิคจะมาดูแลในเรื่องของการตรวจสอบสภาพรถกับอาชีวะอาสาเดินทางปลอดภัยใส่ใจในช่วงสงกรานต์และวันนี้เราอยู่กับผอ.สุชาติชาติวรรณผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกค่ะ
สวัสดีครับผอ.คร
สวัสดีค่
ครับสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดี
ะ
เริ่มเลยแล้วกัน
ครับ
โอ้โห ต้องถามถึงชุดยูนิฟอร์มก่อน นี่คือชุดที่เราจะไปอยู่ประจำศูนย์เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
คือจะเจอเป็นสีส้มดำแบบนี้
ใช่ครับ
อ่ะ ต้องถามถึงที่มาที่ไปของโครงการสักนิดนึงครับผอ.เรา เรามีศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่ออะไร และทำ ทำไมเราถึงจัดในช่วงของเทศกาลต่างๆนะ
ครับ ศูนย์นี้นะครับก็เป็นศูนย์ชื่อว่าศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนนะครับ
ครับ
ค่ะ
หรือ เอ่อ ชื่อเดิมเราคือ Fix It Center
อืม
อ่า แต่สำหรับ เอ่อ เทศกาลสงกรานต์นี้ก็ใช้ชื่อว่าศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน
อืม
Fix It Center เทศกาลสงกรานต์
อ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
า
อืม
ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเทศกาล
ครับ
แต่ว่าการที่เราเปิดเป็นศูนย์ให้บริการ
ใช่ครับ
เราให้บริการในเรื่องของอะไรบ้างคะผอ.
อืม
ครับ เอ่อ ศูนย์บริการนี้นะครับก็คือเรามีนักเรียนนักศึกษา
ครับ
ที่เรียนในวิทยาลัยนะครับเอ่อ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนักศึกษาที่ปัจจุบันที่กำลังเรียนในสาขาวิชาชีพ
อืม
ช่างยนต์ช่างไฟ
ครับ
นะครับ ที่มาร่วมออกบริการโดยเป็นจิตอาสานะครับที่จะมาช่วยพี่น้องประชาชนที่สัญจรเดินทางทั้งกลับบ้านหรือจะท่องเที่ยวก็ดีเนี่ย
ครับ อืม
ได้พักรถพักคน
ครับ
นะครับ ให้มีการตรวจเช็คมีความพร้อมที่จะเดินทางต่อได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไร้กังวลครับ
ครับผม อันนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ เมื่อช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับผอ.
ครับผลตอบรับก็มีประชาชนที่สัญจรนะครับ ทั้ง ทั้งที่กลับมาบ้านก็คือบ้านอยู่พิษณุโลกเดินทางมา
ครับ
ค่ะ
จากต่างจังหวัดก็
อืม
มาแวะมา มาเช็คสภาพรถ
ครับ
รวมถึงจุดที่ตั้งเราเนี่ยอยู่ที่ปั๊มน้ำมันครับเวลารถมาเติมน้ำมันเนี่ยก็ได้เช็ครถไปด้วยครับ
อืม
ครับเห็นว่าวันนี้ผอ.ไม่ได้มาคนเดียว
ค่ะ ยกทัพมาเลย
ยกทัพมาเลยเดี๋ยวเชิญทางด้านของท่านรองผู้อำนวยการกันก่อน
ค่ะ
วันนี้มาด้วยกันสามท่านนะ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะขอเสียงปรบมือสักนิดนึงนะฮะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สามท่านด้วยกันค่ะ
ก็คือเป็นสองหนุ่มหล่อและหนึ่งสาวสวย
หนึ่งสาวสวยค่ะ
นี่ต้องบอกว่าท่านรองเองเนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเพื่อที่จะอยู่กับน้องๆถูกต้องไหมครับ พูดถึงในเรื่องของบรรยากาศกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
บรรยากาศของการที่เราไปอยู่กับน้องๆที่ศูนย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ พบเจออุปสรรคอะไรยังไงบ้างไหม เชิญฮะ ท่านรองลองไหนดี นู่นเลย
ท่าน
ได้
เชิญครับ
ท่านรองชะลอ
เลยค่ะ <chuckles>
ครับ ก็เท่าเท่าที่ไปดูแลน้องๆนะฮะที่ศูนย์นะครับ
ครับ
น้องๆก็มีความสุขนะครับกับการที่จะให้บริการกับประชาชนทั่วไปนะฮะที่แวะเวียนมาใช้บริการในเรื่องของการตรวจเช็ค
อืม
อืม
เรื่องสภาพรถยนต์รถ
ครับ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยฮะ
อือฮึ
เราก็คือน้องๆเขาก็มีความสุขกับการทำงานเขานะครับเพราะว่าเขาก็ได้แสดงศักยภาพของการเรียนวิชาชีพของเขา
ครับ
อืม
สาขาช่างยนต์เนาะ
ครับผม
เขาก็สามารถที่จะทำให้รถของผู้เข้ามาใช้บริการเนี่ย อ่าสมบูรณ์ที่จะเดินทางต่อไปได้
ค่ะ
อ
ค่ะ
อย่างอย่างปลอดืภัยครับ
ม
อา
ครับผม
ตรงนี้ครับ
ส่วนใหญ่เราเช็กอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวให้ใครเป็นคนตอบดี
นี่เลย
อา ท่านรองอีกหนึ่งท่าน ปกติแล้วพอเข้าไปใช้บริการที่ศูนย์ เวลาจะเดินทางไกลหรือเดินทางท่องเที่ยว เราจะเช็กอะไรเป็นพื้นฐานบ้างคะ
อืม
ครับเอ่อส่วนแรกอะครับเอ่อรถยนต์เนี่ยถ้าแวะเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะดูก็คือบางทีเราขับรถออกจากบ้านเนี่ยเราไม่ค่อยเช็คน้ำมันเครื่องนะครับสิ่งสำสำคัญเลยของรถก็คือถ้าขาดน้ำมันเครื่องเนี่ยเอ่อเครื่องจะพังแล้วก็จะ heat ดังนั้น
ค่ะ
อ่าน้องๆก็จะเช็คหนึ่งน้ำมันเครื่องสองลมยางนะครับสามพวกน้ำน้ำกลั่นแบตเตอรี่ต่างๆนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักของอ่ารถยนต์นะครับซึ่งรถยนต์ถ้าขาดพวกนี้ไปก็จะจะเกิดปัญหาระหว่างทางด้วย
อืม ครับ
นะครับก็จะดูอ่าหัวใจสำคัญก่อนแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ภายนอกนะครับซึ่งอาจจะต้องอ่าเป็นอ่าราคาที่จะต้องเอ่ออาจจะต้องไปซื้อตามศูนย์บริการอย่างเงี้ยเราก็สามารถดีลไปที่ศูนย์บริการที่อ่าเรามีเครือข่ายนะครับที่จะนำอุปกรณ์ต่างๆที่อ่าเราไม่มีเนี่ยมาพ่วงหรือมาช่วยอ่าบริการอ่าประชาชนที่มีปัญหาต่อนะครับ
อืม อ๋อ ครับ ตามจุดบริการต่างๆเนี่ยอย่างที่เราทำศูนย์ขึ้นมานะฮะพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไว้ใจไหม
ค่ะ
มากน้อยขนาดไหนในการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ซ่อมรถให้กับพวกเขาหรือว่ามีคุณครูเข้าไปอยู่ในจุดด้วยครับท่านรองฮะ
อืม
ครับเอ่อตอนนี้ก็คือมีครูเราซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านเอ่อยานยนต์โดยตรงอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็น้องๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นน้องๆที่ได้รับการผ่านการอบรมผ่านการฝึกงาน
ค่ะ
ซึ่งมีประสบประประสบการณ์มากมายนะครับเอ่อมามาดูแลอยู่แล้ว เรื่องนี้คือหายห่วงนะครับ
หายห่วงแน่นอนแล้ววันนี้คุณครูแล้วก็น้องๆก็มาอยู่ในรายการกับเราด้วยนะฮะ
ค่ะ มาด้วยผู้ปฏิบัติงานจริงของเราค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีครับ คือขนกันมาเลยวันนี้นะฮะก็คือต้องบอกว่าศูนย์ของเราเนี่ยเปิดมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมครับผอ.
ถูกต้อง เดี๋ยวอีกแถวก็ได้ค่ะ ขยับด้านหน้า ใช่ค่ะสิบเอ็ด ที่ผ่าน
ครับ
ใช่ครับ
มา
เป็นยังไงบ้างครับกับอ่าเขาเรียกว่าบรรยากาศของการเปิดศูนย์เล่าให้เราฟังสักนิดนึง
ค่ะ
ครับ เอ่อ บรรยากาศในการเปิดศูนย์ในวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายหน่วยงานที่มาร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคของตำรวจนะครับ
ครับ
อ่า ทางกรมการขนส่งนะครับ
อืม
ทาง แล้วเราก็มีทางกองบิน สี่หก มาร่วมด้วยนะครับที่จุดตั้ง
ครับ
ตั้งบริการ เอ่อ ของเราเนี่ยครั้งนี้นะครับ แล้วก็มีหน่วยงาน เอ่อ ทางด้านธนาคารนะครับ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารกรุงเทพเนี่ยได้เอานำพวก เครื่องดื่มมามามาร่วมนะครับ
ครับ โอ้ดีมาก
มาที่จะบริการให้กับประชาชน
อ๋อ นอกจากมาซ่อมรถแล้ว มีเครื่องดื่มต่าง ๆ ให้บริการกับผู้ที่เข้ารับบริการด้วย
ๆนั่งรออะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ฮะ คุณครูครับเห็นว่าอยู่กับน้องๆด้วย
ค่ะ
คือพบปัญหาอุปสรรคถ้าเทียบกับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา
อืม
เราเจอกับเขาเรียกว่าอ่าเคสที่เขาเข้ามาซ่อมรถกับเราเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเคสประมาณไหนฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนนะครับเนื่องจากอ่ารถเนี่ยมีการเดินทางนะครับในระยะทางที่ไกลก็
ครับ อืม
จะเกี่ยวอ่าจะมีเกี่ยวกับความร้อนของรถยนต์นะครับที่เข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องของอ่าน้ำหล่อเย็นนะครับที่ตรงจุดนี้นะครับ
ครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวถามน้องๆบ้างดีกว่า
อา
คือช่วงเทศกาลเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นวัยอย่างเราๆแล้วน่าจะไปจับแก้มสาวอย่างนี้หรือว่ากำลังไปแบบว่าซิ่งกันอยู่เนี่ยทำไม่เราถึงมาทำงานด้านสาธารณะแบบนี้เดี๋ยวขอถามนิดนึงความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> เราต้องไปเที่ยว ค่ะ ใช
จิตอาสาครับ
ครับผมคำเดียวเลย
ค่ะ เราอยากช่วยคนอื่น
คือ อยากช่วยคนอื่น
ครับ
อย่างนี้
แล้วเราบ้านอยู่ไหนอะ?
อืม
เอ่ออยู่พิจิตรครับ
แล้วเราไม่กลับบ้านเหรอ?
ไอเรียนซัมเมอร์ครับ
อ๋อ เรียน summer อยู่แล้วอืม
เรียนซัมเมอร์ด้วย ก็คือคุณครูให้อยู่ช่วงไหนถึงช่วงไหน
เออสิบเอ็ดถึงสิบสามครับ
อ๋อ สิบเอ็ดถึงสิบสาม
อ๋อแต่จะมีการเปลี่ยนเวรกันสลับกันไปใช่
สลับสับเปลี่ยนกันใช่ไหมครับคุณครู
ครับ
ไหมคะอ๋อ
ครับ อันนี้คือเป็นน้องที่อยู่ในเขาเรียกว่าอ่าวันเวลาเดียวกันทั้งกลุ่มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือแต่ละคนบ้านอยู่ที่ไหนบ้างเดี๋ยวขอถามสักนิดนึง
บ้านอยู่ไหนคะ?
อยู่บางกะทุ่มครับ
อยู่บางกะทุ่มค่ะ
บางกระทุ่มนะฮะ
อยู่บางระกำครับ
อยู่บางระกำค่ะ
บางระกำ
อยู่วังทองครับ
อยู่วังทอง ก็เป็นหนุ่มพิษณุโลกหมดเลย
วังทอง
มีหนุ่มพิจิตรมาหนึ่งคน
คือถามหน่อยคืออยากเล่นน้ำไหมปกติแล้วเนี่ย วันที่สิบสามนี่คือวันเล่นน้ำเลยนะ ก็มีก็มีใช่ไหม ก็มี feel อยากเล่นน้ำด้วย แต่ว่าคุณครูให้มาทำตรงนี้คือก็รู้สึกดี
เราเห็นข้อดีอะไรจากการที่เราได้ลงมือทำจริงๆ
ที่ได้ทำอืม อ่า
ในช่วงตรวจสอบรถให้กับคนในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับอืม
เราคิดว่าเราจะได้พัฒนาฝีมือของเรายังไงบ้าง?
อะไรได้บ้าง อ่ะ ใครเป็นตัวแทนดี
เออ
ใกล้ ๆ หน่อยค่ะ
ผมก็คิดว่ามันเป็นการเกี่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้กับตัวเองครับ
อา ค่ะ
อืม
เพื่อไปต่อยอด
อืม
เรียนต่ออะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
ค่ะ คืออย่างน้อยเราได้ปฏิบัติจริงไง แล้วก็กับปัญหาที่เกิดขึ้นจริง
ถูก
ๆ สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วย
ได้เจอเคสจริงๆ
ค่ะ
ความรู้สึกบ้างครับผอ.เรารู้สึกยังไงบ้างที่น้องๆนักศึกษาของเราได้ไปทำประโยชน์ให้กับสังคมของเราทุกๆเทศกาลเลยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าแต่ละเทศกาลเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากกลับบ้าน แต่ว่าเราเนี่ยเหมือนจิตสาธารณะแหละ เหมือนที่น้องๆบอกจิตอาสามาทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับน้องๆ ที่ได้ออกบริการเนี่ยจริงๆก็ผ่านการเรียนการสอนมา
ครับผม
ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือได้ฝึกงานที่สถานประกอบการมาแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีความพร้อมอย่างที่ท่านรองเดชณรงค์ได้กล่าวในตอนต้นเนี่ยว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการ
ครับ อืม
นะครับ ที่ในส่วนของเด็กๆที่ลงไปตรงนี้ก็จะเป็นจิตอาสา
ครับ
ที่จะเข้าไปต้องสละเวลาที่จะมีความสุขส่วนตัวในในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มาช่วยพี่น้องประชาชน
อืม
แล้วก็เป็นการสร้างสร้างให้เด็กเนี่ยได้มีองค์ความรู้นะครับที่จะไปแก้สถานการณ์ในในในการซ่อมหรือปฏิบัติงานจริงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาก็มีการตัดสินใจที่ที่ที่ดีขึ้นเมื่อเมื่อจบไปหรือไปทำงานจริง ก็จะมีประสบการณ์
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ติดตัวไปด้วยครับ
อา
พอมีเวลาเหลือครับผอ.ครับ เห็นว่าตอนนี้เราเริ่มเปิดรับสมัครแล้วด้วย
สำหรับปีการศึกษา
สำหรับใครที่สนใจผู้ปกครองอยากจะส่งน้องๆเข้ามาเรียนเฉพาะด้านแบบนี้ฝึกอาชีพด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านท่านรองเดี๋ยวเชิญฮะ
รายละเอียด
ค่ะก็ในส่วนของอาชีวศึกษาจังหวัดพิษณุโลกนะคะเราก็มีสาขาที่เปิดสอนทั้งระดับประกาศนียบัตรนะคะ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงก็คือ ปวส แล้วก็ระดับปริญญาตรีนะคะเราเปิดทั้งหมดสามระดับก็สนใจสามารถ
ค่ะ
walk in เข้ามาทั้งวิไลในส่วนของภาครัฐและก็ภาคเอกชนด้วยนะคะก็คือมีวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกอาชีวศึกษาพิษณุโลกนะคะสารพัดช่างพิษณุโลกการอาชีพนครไทยก็มีนะคะวิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลก
ค่ะ
เยอะเลยนะครับอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้ผอ.ฝากสั้นๆดีกว่า
ค่ะ
เชิญชวนให้ประชาชนเข้าไปใช้บริการกันนะฮะเชิญครับ
ค่ะ เวลาเปิดถึงวันไหน
ครับ
เวลาเท่าไรบ้างค่ะ
ครับ
เชิญครับ
จุดตั้งบริการนะครับอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทนะครับศรีสุธาออยนะครับอยู่แยกใกล้ๆแยกวัดสกัดน้ำมัน
ครับ
เส้นทางเลี่ยงเมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ฝั่งขาขึ้นนะครับถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะไปใช้บริการกับน้องๆแล้วก็ทีมงานที่ไปออกบริการในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เดือนเมษายนนี้นะครับก็เชิญชวนทุกท่านครับ
ได้เลย
เราพร้อม
ค่ะ
นะครับ
ที่จะให้บริการครับ
ฟรีนะครับเน้นย้ำเลย
ฟรีครับฟรี
ฟรีค่ะ
นะ ค่าบริการฟรี Service Mind ดีมากๆ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย
ขอบคุณทุกท่าน
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วม
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
พูดคุยแล้วก็
ะ
นำทีมงานที่ต้องบอกว่าแค่มองแค่นี้ก็ดูเท่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
และยิ่งทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมยิ่งเท่ไปใหญ่
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหมดเวลาของห้องนั่งเล่าแล้วนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่สำคัญขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ